Bosch Power Tools ได้ทำการเปลี่ยนชื่อ เครื่องมือที่ใช้แบตเตอรี่จาก สิบจุดแปด โวลต์ เป็น สิบสอง โวลต์ ที่ใช้คำว่าเปลี่ยนชื่อเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องมือ สิบจุดแปด โวลต์ กับ สิบสอง โวลต์ เนี่ยมันคืออันเดียวกัน สิบจุดแปด โวลต์ เนี่ยมันเป็นค่าแรงดันเฉลี่ยของกำลังไฟในแบตเตอรี่ ส่วน สิบสอง โวลต์ เนี่ยถ้าสังเกตดีๆเขาจะเขียนว่า สิบสอง โวลต์ max คือค่ากำลังไฟสูงสุด ตามข้อมูลของเว็บไซต์ของ Bosch เองเนี่ย ได้บอกว่า Bosch ทำการเปลี่ยนชื่อทั้งหมดสำเร็จเสร็จสิ้นตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว เครื่องชาร์จ แบตเตอรี่ และเครื่องมือ สิบจุดแปด โวลต์ กับ สิบสอง โวลต์ ของ Bosch สามารถใช้ร่วมกันได้เต็มระบบไม่มีปัญหาครับ ตามข้อมูลในเว็บไซต์ของ Bosch รวมถึงที่ผมใช้มาประมาณ สามสี่ ปี สรุปว่ามันใช้ด้วยกันได้